โอเคครับ สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ ผม Bird Basic นะครับ วันนี้จะมานำเสนอ เทคนิคการแกะเพลงของช่วงเวลา แล้วก็ ดูกันว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะแกะเพลงเป็นนะครับ ก็คือเป็นการแนะนำ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยต้องอย่างผมนะ ต้องเป็นอย่างนี้ การแนะนำคือ เป็นสิ่งหนึ่งของบุคคลหนึ่ง กล่าวออกไป พูดออกไป ที่ผู้สื่อสารนะ จะสามารถนำไปใช้ได้ไหมก็แนะนำกัน อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ อาจจะมีที่ดีกว่าผมก็ได้นะครับไม่ งั้นเราเรียนรู้เยอะๆเรียนรู้ทั้ง100คนมันก็จะโอเค เราก็จะได้สูตร100คนมาเป็นเราได้นะครับ อ่ะโอเคงั้นเพลงนี้เพลงช่วงเวลา มีสมาชิกถามมาเยอะเลยนะครับ ผมแนะนำก่อนเลย ว่าเพลงนี้ผม เริ่มเมื่อกี้ไปประมาณน่าจะเป็นคีย์ A นะครับ เห็นไหม เห็นไหมเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้แกะนะผมบอกผมเพิ่งฟังก่อนหน้าที่จะเข้ามานะครับ น่าจะเป็นคีย์ A ก่อนนะครับแล้วผมจะเล่นสับคอมอธิบายว่าผมจะเล่นคอมกี่คีย์นะครับ ผมจะไล่สเกล A ก่อนนิ้ว1 2 1 2 4นะครับ นิ้ว C ก่อน นิ้ว2นะฮะมันจะเหมือนกัน2 กับ 7ก็ไป apply ดูลองทดลองใช้ดูนะครับ ลองไปฝึกดูคราวนี้พอเราได้ในเรื่องของ การสเกลแล้วมันคือพื้นฐานมันเป็นกติกาแน่นอน แล้วเวลาฟังผมฟังนะครับ ให้จับจังหวะสุดท้ายก่อน อย่างเงี้ย คือผมจับจังหวะสุดท้ายไม่ใช่จังหวะอย่างนี้นะก็คือจังหวะของโน้ต สัดส่วนของโน้ตเขาก็คือ เหมือนเรานับ1 2 3 4 5ให้เราจับตัวที่5ก่อน ให้ได้ก่อนหาตัวที่5ให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยมาดูว่ากระบวนการ1 2 3 4เป็นยังไง นะครับเวลาแกะก็ ถึงถึง ถ้ามันอยู่ในกติกา ก็ยังอยู่ในกติกาอยู่ เห็นไหมฮะ แค่นี้เอง คราวนี้มันเริ่มมีตื้อดื้อตื้อเนี่ยเมื่อกี้ตรงเนี้ย เนี่ยพอผมได้ตัวแรกตัวสุดท้ายเนี่ยอ่ะ ตื้อตื้อมันเป็นเสียงสูง สูงหรือต่ำกว่าแค่นั้นเองเสียงต่ำกว่า ก็จะเป็น เสียงต่ำกว่าก็จะอยู่ข้างบนเห็นไหม มันคงไม่ อย่างนี้แน่นอนนะครับ แต่ถ้ามันเป็นเสียงสูงเข้ามาหาเราล่ะก็จะกลายเป็นอะไรครับ อ่ะมันก็จะเป็นตัว A เห็นไหมฮะมันไม่ใช่งั้นแสดงว่าเสียงมันต่ำกว่าเข้ามาหาโน้ตตัวสุดท้าย ตึง เห็นไหม งั้นมันจะไม่หนีไปไหน อันนี้โน้ต puzzle แต่ถ้า ยังไม่ใช่ puzzle ก็จะเป็น โน้ต puzzle มันทำให้ คอร์ดอีกคอร์ดหนึ่งมันดูสวยงามบางทีทุกครั้ง ต่อเพลงเลย ฮือ เห็นไหมผมจะหาอย่างนี้ก่อน ตื้อดื้อเนี่ย เห็นไหม ตื้อตื้อมันมาจากเสียงต่ำ งั้นต่ำมันก็ต้องอยู่ข้างบน เห็นไหม เนี่ย อันนี้เราต้องไปนั่งฟังนะครับ เห็นไหมฮะฟัง นะ คือเราจับจังหวะตัวสุดท้ายก่อนอันนี้นี่เป็นการแนะนำผมไม่ได้แกะหมดนะผมบอกไปก่อนผมไม่ได้แบบว่า มาเล่นให้ดูไม่ใช่นะครับเป็นการแนะนำผมเป็นแนะนำไม่ใช่ cover ให้ดูนะครับ ถ้าผมเน้นย้ำกับลูกศิษย์ผมเสมอ ถ้าผมเล่นให้ดูแล้วคุณไม่เล่นคุณเล่นตามคือการเลียนแบบ มันคือการเลียนแบบกัน แต่งั้นคุณก็จะจำตลอดไป โอ้ยโทษฮะ แต่ถ้า วันหนึ่งคุณ นำไปใช้มันจะเป็นการพัฒนา นะครับ แมวผม เห็นไหมฮะ
อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง อย่าขังฉันไว้คนเดียว อย่าปล่อยให้ฉันต้องทุกข์ทนจมอยู่กับตัวเอง เพราะฉันก็มีน้ำตา อ่อนแอไม่แพ้กว่าใคร แต่กลับต้องเก็บเอาไว้ในใจตลอดมา ถ้าเธอยังรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกัน ทุกอย่าง
เห็นไหมฮะเขาเสร็จปุ๊บเราก็จับเวลามือ เวลาเขาเล่นลูกตอดถึงดึงดึงอันเนี้ยเราก็จะใช้สูตรเดิมก็คือเราจับตัวสุดท้ายก่อนแต่อันแรกมันเป็น pattern อยู่แล้วว่ามันคือ F สมมติ F sharp F sharp มันก็คือ F sharp minor ใช่ไหม บางทีเนี่ยผมแกะเพลงเนี่ย ถ้าเมื่อใดที่มันเป็น F sharp minor ผมก็จะมองเป็นสเกล F sharp minor เลย แค่นั้นเองอันนี้คือแบบรูปแบบง่ายๆนะ แล้ว ในเรื่องของการแกะเพลงช่วงเวลาก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับประมาณนี้เพื่อนๆลองไป ทดสอบไปลองเล่นกันนะครับไปลองแกะเพลงกันเลียนแบบเขาเรียกว่าเลียนแบบกันเลย เลียนแบบแล้วก็นำมาใช้ประยุกต์ใช้ของเรา รับรู้เลียนแบบ สร้างเงื่อนไขว่าเราซ้อมยังไงนี่ออกมาปุ๊บเราก็จะสามารถเล่นเบสออกมาได้ แค่นั้นเอง นะครับอันนี้คือการแนะนำในเรื่องของการแกะเพลงช่วงเวลานะครับผมแนะนำนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับในเรื่องของการ คอมเมนต์มาในเรื่องของการอาจารย์แนะนำเพลงนี้หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ